สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราอยู่กับ Roblox อีกแล้ว เฮ้ยใจไม่ออก ตอนนี้ หนาวมากผมก็เลยต้องใส่ เสื้อกันหนาวแบบพิเศษ คนอาจจะไม่เห็นหน้าผมไม่เป็นไรอะ ผมมีท่านผู้ชมคนหนึ่งคอมเมนต์บอกผมว่าให้เปิดหน้านะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมค่อยเปิด แต่ตอนนี้มันบั๊กเดี๋ยวขอหายบั๊กก่อนตัด โอเค มันยังไม่หายบั๊กหรอกแต่ไม่เป็นไรครับ เราไปเก็บของกันก่อนดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ใน map SCP นะ เราจะไปดู SCP กัน ซึ่งเมื่อก่อนผมชอบเล่นนี้มากไอ map เนี้ย มันเป็น SCP ไปดู SCP นะ ไอตรงนี้คือ SCP 096เราค่อยไปดูด้วยกันมันน่ากลัว 049 เดินมันชอบมาโผล่เฮ้ยมันหลุดไปแล้วหรือเปล่า SCP ยาครับท่านผู้ชม ยาเก็บยาไว้ ยาบ้า เก็บไม่ได้ โอ้โห เสียง SCP โอเค ได้ยามาแล้ว กินยา อันนี้เป็น SCP ยาที่ทำให้ดีขึ้น แต่ตอนนี้ยังไม่หายบั๊กไม่เป็นไรช่างมัน เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรข้างบนอะ ดี ผมย้ายมาอยู่ที่ใหม่แล้วไม่ได้อัดที่เดิมแล้ว อ้าว ไอ้ดีแป๊บนึงนะผู้ชม โอเค ตอนนี้มันเหมือนจะหายบั๊กแล้วนะครับท่านผู้ชม เก็บกล่องยา ออกไม่ได้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ออกได้แล้ว โอ้ เสียงทีเล็กมาเลย เสียงไอ้นั่น เฮ้ย นี่ไง SCP 09 โอ้โห SCP 049 รักษาตัวเองก่อน เฮ้ย มีบัตรด้วย ขอเก็บบัตรได้ไหม ขอจิกบัตร โอเค ได้บัตรมาแล้ว คาร์ด LD L1 โอ้ เปิดนานมาก เอาไอ้นี่ เปิด เปิดไป ออกไม่ได้ ปกติมันจะออกได้นะผู้ชม โอ้ ออกได้ นี่มีใครเอาที่กระโดดมากระโดดแบบ โอเค เรามาดู SCP ตัวแรกของวันนี้กันเลย SCP 871 นี่ข้างบน ทีแรกอ่านเป็น 8 เอ้ย 071 โอ้ SCP 173 มันหลุดออกมาได้ไงเนี่ย โอเค เราต้องระวังตัวให้ดี ระวัง SCP 173 นะครับท่านผู้ชม โอ้โห น่ากลัว โอเค เราต้อง ระวังไอ้ SCP 3 วิ่ง ถ้าเรามองหน้ามัน มันจะไม่ หักคอ ไหนมันอยู่ นั่นมันอยู่นั่น หันหน้ามันได้ โอเค เพื่อนล่ออยู่แล้ว เฮ้ย มันมาหรือเปล่า มองหน้ามันไว้ อยู่ตรงนู้นเห็นแวบๆนะครับท่านผู้ชม เออ ดีๆ ฉันรอไว้ SCP 871 เข้ายังไง เออ ได้แล้ว คุณผู้ชมครับ นี่คือตัวอะไรเนี่ย โอ้ เค้ก รู้แล้ว เคยเข้ามา กินเค้กเข้าไป อะไรเนี่ย โอ๊ย เอาตายเฉย เค้กอาถรรพ์ เฮ้ย เฮ้ย เพื่อน เพื่อน นายเพื่อน พอดีเราขอการ์ดหน่อยนะ การ์ดหน่อยนะ ไม่มีการ์ด I don't have a card เพื่อน ไม่ติดบั๊ก โอเค เพื่อนขอการ์ดหน่อย เออ ได้แล้ว <laughs> ตายซะงั้น ใช่เลย ไอ้ตัวนี้ห้ามเข้าใกล้ เดี๋ยวมันแตะเรา เดี๋ยวเราตาย ตายบ่อยด้วยตัวเนี้ย ก่อน เฮ้ยเพื่อน ว่าไง มี AK AFK อยู่ A AFK ใช่ไหม ใช่แล้ว ตอนนี้ใครอาจจะยังไม่รู้ครับ ผมใส่หมวกทหารอยู่ ในชีวิตจริงอะนะ SCP ตัวต่อไปของเรา เริ่มน่ากลัวแล้ว เฮ้ย 173 มันหลุดออกมาดิ มันหลุดออกมา ข้างบนนี่เป็นนั่น ตัวรอง โอ้ ตรงนี้เป็น SCP Hot Lady อะไรเนี่ย SCP ไม่เห็นอะ 458 เหรอ ใครรู้คอมเมนต์ด้วย อ๋อ มีตรงนั้นให้ดูอยู่นะครับ ตรงนั้นให้ดูอยู่ 458 ใช่ เป็น Lady หนาว อ๋อ พิซซ่า จำได้แล้ว ตรงนี้เป็นพิซซ่า เอาไว้กิน นี่มีประโยชน์ อร่อยด้วย นี่เป็น SCP ผมจะตั้งให้เป็นค้าที่ดีและเพิ่มพลังอร่อยด้วย เอาไว้กินว่างได้ SCP ตัวนี้ พิซซ่าดูแหละ SCP มันบ้าหรือเปล่า เออ น่าจะใช่ SCP พิซซ่าที่ไม่มีวันสิ้นสุด เดี๋ยวระแวงไอ้ 173 ก็เถอะ ได้ยินเสียงใกล้ๆเลย อุ้ย ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ผมจะระวังตัวให้ดี ออกไป SCP 124 ทำไมหายไปนาน เพราะไอ้นี่ เน็ตหมด เน็ตหมด SCP อ๋อ จำได้แล้ว มะเขือเทศใช่ไหม มะเขือเทศตรงนี้มีอะไรให้เก็บหรือเปล่า ไม่มี มะเขือเทศมีชีวิต อ๋อ จำได้แล้ว ในนู้นเคยเห็นใน YouTube อยู่ ไม่มีวิ่งมาแบบนี้ 173 แน่นอน สวัสดีคัดดี คาร์ดดีหายไปแล้ว คาร์ดดีออกจากเกมไอ SCP อะไรไม่รู้ต้นมะเขือเทศ ต่อไป 002 อ๋อ ไอ้ก้อนเนื้อนี้ใช่ไหมที่มันใน YouTube อ่ะ ใครพิมพ์ในนั้นจะเจอ เขามีใน Gmod นะ พูดบ่นไปเรื่อย โอเค เข้าไปแล้วจะตาย 002 เนี่ย มันต้องมีเครื่องป้องกันอะไรสักอย่างก่อน ถึงมีไม่มีก็ตายอยู่ดีอะ เข้าไป เฮ้ย เข้าไปไม่ได้ โอ้ย โอ้ยใส่ตัวอะไรเนี่ย แกเป็นกระดูก แต่ตรงนี้มีโต๊ะอี้อยู่ ที่จริงความจริงมันต้องตายนะ ถ้าเข้าไปในอันเนี้ย ต้องกลายเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านหลังนี้แต่ว่ามันไม่ได้ เพื่อนอยู่ด้วย โอ้นี่ดีเอ้ย ตุกค้างครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอนใหม่อีกรอบก่อน ผมจะฆ่าตัวตายแป๊บนึง reset ก่อน yes เฮ้ยเกือบเดินผ่านตัวนี้อีกแล้ว โอเค เฮ้ยทำไมเปิดไม่ได้ มีตัวอะไรอยู่หรือเปล่า ไม่มีนะ ได้ยินเสียง SCP 173 หักคอบ่อยๆ ตรงนั้นเปิด ตรงนั้นเปิด มีคนเปิด ครับท่านผู้ชม ใช่ไหม มีคนเปิด ใช่ มีคนเปิด อ๋อ มันเปิดอยู่แล้ว โง่เอง เออ โอ้โห เฮ้ย ซืดน้ำลายไหลเลย มันต้องอยู่ตรงนู้นแน่เลย ไปดูกันท่านผู้ชมครับ ไปดูกัน มันอยู่ตรงนู้นแน่เลย ไปดูกัน SCP เค้กแล้ว เราเรียกมันว่าพุดดิ้งแล้วกัน ตัวพุดดิ้ง เฮ้ย เสียงมันน่ากลัว โอ้โห นี่ game pass โอเค เรามาอยู่ในโซนฝั่งนี้ ไม่มี เดี๋ยวอยู่ฝั่งนู้น ไปดูกันครับท่านผู้ชม เฮ้ย นั่นไง มันอยู่ด้วยกัน โอ้ย นี่ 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 มองหน้ามัน มองหน้า ถ้าเราไม่มองมันจะฆ่าเรา ใช่ไหม อุ้ย น่ากลัว มันเห็นแล้วเปล่า น่าจะไม่เห็นตัว SCP 173 ถ้ามันมานะ เราต้องรีบมองหน้าท่านผู้ชม ถ้ามองหน้ามันจะไม่ฆ่าเรา ตัวนี้ ไอตัว SCP 049 อยู่ตรงนู้น เฮ้ย เสียงอะไรอะ ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้มีผู้เล่นกี่คนครับท่านผู้ชม มีเรากับไอโบโก โบโกโยโกโยโกโย มังโยชวา ไม่ใช่ มันคนละโอโยกันไอตัวลูก SCP-049 ไหนขอดูโฉมหน้าของแกหน่อยสิ นั่นไงมันอยู่ตรงนี้ โอเค เรามาดูตรงนี้กันเถอะ โอ้โห สามมิติสุดๆ เขาเอามาจากไหนไม่รู้ ไม่มีความเป็น Roblox เลย นี่น่าจะเป็นปุ่มเปิดนะครับท่านผู้ชม ลองเปิดมัน แม่ช่วยด้วย ช่วย มาช่วยกูด้วย โอ้โอ้โอ้ตายแบบพร้อมไอ้นี่เลย ตายแบบพร้อมกระดาษ นี่แหละ ไปต่อ ไปกันต่อ ตายไปรอบหนึ่ง ต่อไป เราว่าเราเป็น SCP-096 กันดีกว่า ไปหา 096 กัน มันอยู่ในห้องนี้ซึ่งห้องขังใหญ่มาก ที่สำนักงานได้เลยทีเดียว ตัวที่อันตรายที่สุดในโลกก็ว่าได้ แค่มองหน้ามัน มันก็ฆ่าเราแล้วนะ มองหน้าหาเรื่องแบบวัยรุ่น วัยรุ่นสักคน ที่อยู่แถวบ้านตรู โอเค เฮ้ย ห้ามมองหน้ามัน ไม่รู้มีจริงหรือเปล่าไม่เห็นแต่ว่ามีคลิปถ่ายให้ดู กระโดดนอน 16 วันของรัสเซีย ยังไงมันอยู่ข้างล่าง โอ้ย โอ้โห มันอยู่ตรงนี้เลย มองหน้ามันเลย มองหน้ามัน มองหน้ามัน อีเลยอิ่ม มองหน้ามัน มองหน้าค่ะ เรื่อง เตะ เตะมัน เตะมัน สวัสดี 096 ข้าวเซ่ค่ะโห หน้าเป็นสีขาวแล้ว ตอนนี้หน้าเป็นสีขาว ทำไมอ่ะ เฮ้ย หาเรื่องนะฮะ หาเรื่องดิโดนต่อย โอ้ย ตอนนี้ โอ้ โอ้โห ตาย บอกแล้วอย่าไปกวนมัน ตอนนี้ SCP-173 มันฆ่าคนรัวๆเลย ตึง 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 คอหักตาย ตอนนี้เราจะไปเป็นผู้กล้าหา SCP-173 กัน ไอสวิตช์ทีม อ๋อ เลือกทีม ไป เสียงทีเล็กก็มา น่าจะ เสียงใกล้ๆนี่เลย เฮ้ย มาเตรียมตัว ถือ เอายานี่ออกมาเลย ออกมา โอเค สบู่ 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 ซิกติ๊ก มันอยู่ตรงนี้แน่เลย เอาไม่อยู่แล้วอะท่านผู้ชม เฮ้ย เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ เราไป เสียงไม่อยู่เด็ด ไปแถวนู้น เดี๋ยวเขารีเซ็ตแล้วก็ไม่รู้ครับท่านผู้ชม เสียงมันอยู่ตรงไหน พอเราเข้าใกล้ตรงไหนนี่มีเสียง อยากรู้อ่ะเอ้ยมันอยู่ตรงนั้นโอ้ยกด ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่า ตัว ขาวๆเขียวๆตรงนั้นเดี๋ยวผม เอาไอ้ตัวคลิปผมให้ดู มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ข้างล่างตัวคลิปเห็นไหม เฮ้ย เฮ้ย เห็นไหมหวังว่ามันจะไม่เห็น ใช่ไหม ใช่ไหม กินตัดคลิปไปทำอะไรไม่รู้
นี่งานเด็กเลยเหรออ๋อนี่มารายงานด้วยเหรอใช่ไหม ไหนขอสิลูก
ไปรับแม่มาโอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ เฮ้ยตัวนั้นตัวนั้น กูมีที่ดับเพลิงกูว่าไงฮะตรู้มีที่ดับเพลิงนะ นี่นะนี่นะ
ปลาที่ซื้อมานี่หว่าใช่ไหม
นี่นะนี่ ดับเพลิงดับเพลิง ดับเพลิง ดับเพลิง กูมีที่ดับเพลิงตรู้มีที่ดับเพลิง นี่นายมีอะไร ตายเลยโอ้ยไม่น่าไปล่าท้ามันเลย ไม่น่าไปล่า ท้ามันเลย โอเคครับท่านผู้ชม โอ้ย มันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ไหมมันอยู่ไหมยังอยู่โอ้โห น่ากลัว เฮ้ยเอา SCP ตัวต่อไปดีกว่าตัวต่อไปละคางตัวนี้น่ารำคาญ เนาะนี่เอ้ยช่วยด้วยตัดคลิปหน่อยโอเคผมฆ่าตัวตายอีกรอบนะครับท่านผู้ชม
มาถึง
ไปฆ่าตัวตายอีกรอบ
มันก็ง่ายนะมันเป็นมันมากที่ทำ
แบบนึงครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผม เฮ้ย
เมันดัง
เฮ้ย เฮ้ย
มัน
อย่าแตะนะ อย่าแตะ อย่านะไม่ได้แอมหรอกเย้ โอ้โหเดสโมเดไม่ กดออกยังไงท่านผู้ชมใครรู้บ้างผมเล่นในโทรศัพท์นะเนี่ย โอเคครับผม reset ตัวอีกรอบ อ๋อลืมเอาของ เสียงทีเล็กมาไม่รู้มาจากตรงไหนผมอยากไปหาเสียงตัว ต้นเสียงโอ้โหได้คลาสดี2อัน SCP คลาส L2 12 2อัน พูดว่า12สิ เกือบลืมละ มันยังอยู่ไหมมันยังอยู่ครับท่านผู้ชม เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนแล้วพวกเนี้ย แบบเอาไปเอา SCP ตัวต่อไปดีกว่าตัวต่อไป SCP
อย่างถ้าเจอก็
แหวน
เบียร์
714เหรอ ลองเข้าไปดู
ก็มองนอนทางเสร็จ
เฮ้ยมี SCP ตู้กาแฟในนั้นด้วย มี2ตัวในห้องเดียวท่านผู้ชม ตู้กาแฟ กับไอ้นี่แหวนไหนลองใส่ดูมีเป็ดด้วยเป็ด Easter egg ใช่ไหมไม่ใช่ แหวน
ที่
นี่ไง
สุดแล้วเข้าใจป่ะ
โอเคเพิ่มความช้าอันนี้เขาบอกว่าอันนี้มันชื่อว่า SCP 294มันก็หาวจังเลยนะเขาบอกถ้าพิมพ์ชื่อน้ำอะไรลงไปมันจะกดมาให้หมดเลย ถ้าพิมพ์ชื่อเลือดมันก็จะกดเลือด คนที่พิมพ์ออกมา
นิ่มนุ่มแล้ว
จับหนึ่งกดก่อน
200อย่างเงี้ยโอ้มัน จ้า
แป๊บหนึ่ง แป๊บนึงครับท่านผู้ชม มา แม่คุยกัน Coffee Coffee Enter อ๋อ Coffee ตอนนี้แม่มันจะมีธุระนะครับท่านผู้ชม มัน Enter ไม่ได้ Coffee Coffee โอ้ไม่ใช่นี่ G ลบหน่อย Coffee Coffee ไหน Co C O Coffee Coffee Cop F F E Coffee ไหน Enter ดู นั่นไงว่าแล้วเฮ้ยไม่ต้องกดมันครับท่านผู้ชม SCP 698คือ SCP อะไรไม่รู้ว่า SCP มันยังไม่มา โอเค ออกไปเลยครับท่านผู้ชม ผมว่าผมเล่นตรงนี้ดีกว่าเสียงดังมากเลย ใครได้ยินเสียงขอโทษด้วยเสียงมันดัง โอเค SCP ตัวต่อไปคือ SCP ไอ้นี่ครับเป็น SCP ถ่ายหนัง คุณ SCP ตัวนี้ ใช่ที่มันถ่าย รูปบิดเบี้ยวเปล่าไม่ใช่ นะจะมีปุ่ม SCP 205ใช่ไหม ใช่205โอเคกดปุ่ม ไม่มีอะไร เปิดได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมัน นี่มันแพะจมูกหมู ตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยช่วยด้วยออกไปได้โอ้โห ช่วยผมด้วยมันถ่ายมันจะฆ่าผมแพะจมูกหมูเมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ เมื่อกี้แพะจมูกหมูใครเห็นนะครับคอมเมนต์ด้วยเฮ้ย ตายเลย ตัวอะไรฟะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยน่ากลัว เฮ้ย ตัวอะไรวะ ท่านผู้ชม คลิปนี้ห้ามดูตอนกลางคืนครับมันจะน่ากลัวจนตายไป <laughs> วันนั้น SCP ตัวต่อไปเราหา SCP ดีกว่า ครับ SCP เครื่อง เขาบอกมันจะบด อ๋อ X Enter X Enter X Enter ครับท่านผู้ชม X กับ Enter ก็คือเข้ากับออกตรงนี้คือทางเข้าตรงนี้คือทางออก ไอ้นี่คือบัตรอะไรเนี่ย
ใส่หมวกทหาร
โอ้คัดหนึ่งคัดหนึ่ง คลาสหนึ่ง
ก็ไม่รู้ว่า
คลาสหนึ่งแป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชม ผมจะเข้าลองเข้าไปดูเดี๋ยวเรารอก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวแป๊บนึงครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ FK ไปครับเฮ้ย เฮ้ย เพื่อนสวัสดีเพื่อน ไหนกดข้างนอกหน่อยสิ โอ้เอ้ยทำไมตาย ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชม ตาย เอาไหมเอาไหมเอาไหม เมื่อกี้อะไรอะงงไปหมดแล้ว โอเคครับท่านผู้ชม เฮ้ยเปิดอ๋อเปิดได้ คือเมื่อกี้คือแบบผมตกใจ ไอตัวแพะจมูกหมูเมื่อกี้ โคตรกลัวเลย ตอนนี้ผมหนาวมาก SCP ตัวต่อไปของวันนี้คือ457นะ ไอ้ มันไม่ใช่คนที่โดนไฟไหม้หรือไม่ใช่ผีปีศาจที่มีไฟลุกมันเป็นไฟ ที่ก่อตัวกันเป็นรูปคนนะคือแปลกมากเลย คือมันจะฆ่าคนด้วย ที่จริงมันไม่ได้ฆ่าหรอกมันเป็นมิตรแต่ว่า ไฟโดนตัวไฟก็จะไม่คน เนี่ยแบบนี้โอ้ย เนี่ยไฟไหม้แบบนี้โอ้ผมไม่ปล่อยมันมาแล้วด้วยแป๊บนึง แต่ผมไปเกิดเป็นคลาสอื่นก่อน โอเคตอนนี้ผมเป็นเกิดเป็นคลาสดีแล้ว คลาสดีวิวปล่อยเอา ปล่อยเอาอันนี้ SCP อะไรเนี่ย SCP ตัวต่อไปของเราคือ012มัน SCP ตัวนี้เป็น SCP ที่มันจะดูด มันเป็นเนื้อเพลงที่ มันเป็นเนื้อเพลง มั้งที่ มันเขียนไม่จบ เรา โดนสะกดจิตให้เข้าไปแล้วก็ใช้เลือดเขียน มันจะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม แล้วก็จะค่อยๆกรีดมือตัวเองแล้วเอาไปเขียนน่ากลัวมาก SCP ตัวนี้แหละ เฮ้ยน่ากลัวตัวนี้ โอเคใจกล้าพอตัวต่อไป SCP SCP 513เป็นระฆังน่ารำคาญ คุณมีระฆังนี้จะมีตัวอะไรก็ไม่รู้ติดตามไปตลอด มีตัวอะไรก็ไม่รู้ติดตามไปตลอด ผมออกไปด้วยไม่ได้ด้วยนะ นั่นแหละ he will you เฮ้ย อันนี้ผมไม่ได้ใส่ intro ไปครับมันเป็นเสียงเกมเลยขนลุกเลยขนลุกท่านผู้ชม ขนลุกเลย ตุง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 วัดก้าเลยเพื่อนเห็นไหมเพื่อนเมื่อกี้มีคนเดินออกมา ใครอะสวัสดีเพื่อนช่วยผมด้วย ตรงนี้ เอาระฆังไปคืนไป เฮ้ย ขนลุกเลยเนี่ย เสียงอะไรไม่รู้ครับผมไม่ได้ใส่ซาวไปด้วยผมใส่ไม่เป็นเอาไอ้ซนทีเนย แป๊บหนึ่งโอเคนะครับ โอ้ยตรงนี้มี SCP เยอะมากเยอะเยอะเยอะเสียงเยอรมันมาก เสียงผมคล้ายๆฝรั่ง อันนี้ SCP 124เอาไปแล้ว ไอ้นี่ก็เอาไปแล้ว SCP 458ไอ้ SCP 871 K ก็ไปแล้ว เอาไปแล้วเหมือนกันตายด้วย SCP 407 SCP อะไรไหนลองเข้าไปดูหน่อย เข้าไม่ได้ด้วย อ๋อเข้าทางนี้ ใช่ไหม ใช่เขาให้เข้าทางนี้เขา SCP อะไรเนี่ย มันเป็นเพลง ไม่รู้มีลิขสิทธิ์หรือเปล่า อ๋อรู้แล้วเพลงนี้มันเคยเห็นใน YouTube ครับท่านผู้ชม SCP ถ้ามีเพลงมัน เราจะกลายเป็นต้นไม้แล้วก็เติบโต ไม่มีสิ่งมีชีวิตประหลาด สวัสดีเอหมา มีไอ้พวกตัวพวกนี้ เต็มไปหมด บิ๊กฟุตโอ้ยกลายเป็นต้นไม้นะครับมันจะเป็นแบบนี้ เป็นเพลง โอ้ย เคยเห็นในตัวนี้นะครับท่านผู้ชม โอเคเราต้องมีไอ้นี่แล้วล่ะ เอาไว้กระโดดออกจากที่นั้น ที่นั้นที่ไหนไหน อันนี้เอาไปแล้วมีตรงนู้นอีก แป๊บนึงครับท่านผู้ชม มีตรงนู้นอีก ตรงนี้ SCP อะไรเอ่ย ลองดูที่เกือบหล่น นกฟลามิงโก้ อันนี้รู้จักครับ SCP 307 1307 ถึง3และ15 ดูใกล้ๆหน่อย 1507 นกฟลามิงโก้ที่ฆ่าคนและกินคนเป็นอาหาร เกือบไปแล้ว สวัสดีนกฟลามิงโก้ จะตายนะผู้ชม เกือบแล้วโอ้ยออกไป จากที่นี่ซะ SCP นี้ SCP ไม่ได้ยังไม่ได้อ๋อ SCP TV ใช่ไหม ใช่ SCP คอมที่มันโอ้ มันสามารถคุยได้ยังไม่ได้อ่านชื่อเลย ชื่อ SCP อะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมไปใหม่ครับ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อน ท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมเล่นเสียงอีกแล้ว ไม่รู้เสียงมาจากไหนแต่ขนลุกอะ ถ้าท่านผู้ชมเห็นท่านผู้ชมจะตกใจไอ้ตัวนี้แหละไอ้ตัวคอมนี่แหละ SCP ทุกคนก็รู้จัก SCP 079 ตัวต่อไปของวันนี้ อาจจะเป็นตัวสุดท้ายก็ได้ ไม่รู้เหมือนกัน นะครับมันคอม ที่คุยได้ ที่มันครอบด้วยไฟฟ้าอยู่ Human is classy โอเค โอเค
อืม
โอเคครับท่านผู้ชมทุกท่าน
อืม
นี่ครับท่านผู้ชม ถือว่า เดี๋ยวจะมี EP ต่อไปครับ คลิปนี้ก็ขอเป็นอันจบก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน บ๊ายบาย ใครอยากดูอีก ใครอยากดูบ่อยๆทุกวันก็กดติดตาม
เปิดอะไรเปิดมาก
กดไลค์ กด แชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเฮ้ย เห็นจะตามไปฆ่าทุกคนนะ โอเค <laughs> ร้อนมาก มีเสียงอะไรเสียงอะไรก็ไม่รู้ครับท่านผู้ชมขนลุกเนี่ยขนลุก โอเค เราขอเป็นอันจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน บ๊ายบาย <laughs> ได้ลงคลิปใหม่แล้ว